คุณกำลังอยู่กับ Investing Podcast by investing dot n dot th ร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนทุกคน Investing on yourself.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการใช้ Principle เล่มแดงนะครับ Principle เล่มแดงก็คือเล่มนี้นะครับอ่ะซึ่งจริงๆแล้วต้องมีตัว belt คาดด้วยใช่ไหมอ่า belt คาดอันนี้นะครับที่มันเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ย Principle เล่มแดงนะครับเอา belt ออกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหนังสือปกแข็งเล่มล่าสุดนะครับที่ผมแปลแล้วก็มีพี่บอยอ่าที่ที่เป็นนักแปล Changing World Order นะครับเป็นคนตรวจสอบให้ แล้วก็มีต้องขอบคุณบรรณาธิการอีกหลายๆคนนะครับที่ช่วยกันทำเล่มนี้ขึ้นมานะครับหนังสือ Principle เนี่ยมันเคยออกไปแล้วเล่มหนึ่งถูกไหมเล่มสีดำนะครับเอาแค่เฉพาะ Principle ที่เป็นเรื่องหลักการนะครับมีเล่มสีดำออกไปแล้วถูกไหมแล้วก็จะมีเล่มที่เป็นเศรษฐกิจกับเล่มที่เป็น Changing World Order นะครับ Big Debt Crisis กับ Changing World Order สองเล่มเนี้ยมาคู่กันนะครับแต่ว่าไอตัวที่มาคู่กับหนังสือ Principle เล่มปกดำเล่มแรกที่ออกจริงๆเนี่ยก็คือตัวเล่มนี้นะครับเล่มแดงงั้นถ้าจำง่ายๆก็คือมี Principle เล่มดำกับ Principle เล่มแดงนะครับต่างกันยังไง Principle เล่มดำเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสามนะครับจะเป็นชีวประวัติของเรดาริโอนะฮะส่วนอีกสองในสามเนี่ย <coughs> ส่วนหนึ่งจะพูดถึงเรื่องหลักการในการใช้ชีวิตกับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องหลักการในการทำงานนะครับหนังสือเล่มนี้อ่า Principle เล่มแดงต่างจากเล่มนั้นตรงไหน Principle เล่มแดงต่างจากตรงอ่าเล่มสีดำตรงที่อ่าเล่มนี้ถูกแบ่งเป็นห้า part นะครับเป็นห้า part วิธีการใช้งานหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาคือหนังสือ Journal ถูกไหมอ่า Ray Dalio เป็นคนเขียนนะฮะอ่าเป็นหนังสือ journal journal แปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นบันทึกถูกเปล่าอ่ามันก็จะมีหน้าให้ให้เราเริ่มบันทึกนะครับให้เขียนบันทึกส่วนตัวว่าหลักการในการแก้ปัญหาต่างๆของเราเนี่ยคืออะไรแล้วแต่เลยว่าเราจะพูดถึงหมวดไหนนะครับในเรื่องของการจัดการอาจจะเป็นจัดการเรื่องชีวิตจัดการเรื่องงานจัดการเรื่องการลงทุนอ้าวได้หมดเลยนะครับอ่าอ่าส่วนที่เอาไว้เขียนเนี่ยจะอยู่ใน part ที่สี่แต่ว่าถ้าใครอ่าน content ในเพจ Principle วันนี้นะครับที่ลงเป็นการ์ตูนของวันนี้ว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงมีความกังวลใจอยู่เรื่อยๆไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ประเมินตัวเองก่อนเราไม่ได้ประเมินว่าเรามีความสามารถมากน้อยขนาดไหนนะครับงั้น part ที่หนึ่ง สอง สาม สาม part แรกเนี่ยจะเป็น part ที่เอาไว้สำหรับการประเมินตัวเองนะครับ part ที่สี่จะเป็น part ที่เอาไว้เขียนหลักการบันทึกหลักการในการแก้ปัญหาต่างๆทำไมเราต้องบันทึกหลักการในการแก้ปัญหาต่างๆเพราะว่าวิธีการแก้ปัญหา เดียวกันของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับวิธีการแก้ปัญหาของคนคนหนึ่งที่มีต้นทุนระดับนี้ที่มีความสามารถระดับนี้อาจจะใช้วิธีที่ ง่ายกว่าอ่าแต่การแก้ปัญหาเดียวกันสำหรับคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยกว่าสำหรับคนที่มี connection น้อยกว่าอาจจะเป็นเรื่องยากกว่าก็ต้องมาดูกันว่าณตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนนะครับเราต้องมาเมินตัวเองว่าเราอยู่ที่จุดไหนให้ได้ งั้นมาดูสาม part แรกกันนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย <coughs> มีทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่หน้านะครับสองร้อยหกสิบสี่หน้า ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรดาริโอเนี่ยเป็นเป็นการบอกว่าเออทำไมเขาถึงอยากให้เรามีหลักการเป็นของตัวเองนะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปฟังใน YouTube ได้นะครับตรงนี้ผมอ่านเอาไว้ น่าจะช่วง part แรกบทแรกกับบทที่สองเนี่ยอ่านเอาไว้เป็นหนังสือเสียงให้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอ่าก็จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับหลักการนะครับเรดาริโอก็จะพูดถึงว่าหลักการเนี่ยคืออะไรเราใช้หลักการในการแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับแล้วทำไมเราถึงต้องมีหลักการด้วยนะครับ วิธีการเขียนหลักการเนี่ยถ้าเราเขียนลงไปมันจะทำให้หนึ่งเราสามารถคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็วิธีที่สองคือมันมี template ห้าข้อเราจะสามารถ แก้ปัญหาอย่างเป็นหลักการได้มากขึ้นโดยใช้ template นี้นะครับ สามก็คือเราจะเอาไอ้หลักการเนี้ยไปคุยกับคนอื่นสื่อสารกับคนอื่นได้เข้าใจง่ายขึ้นด้วย <coughs> วิธีการใช้ หนังสือนะครับวิธีการใช้หนังสือเนี่ย ก็ตรงนี้เขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับว่า ทำยังไงชุดแบบฝึกหัดต่างๆมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูชุดแบบฝึกหัดกันแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการประเมินตัวเองถ้าเราดูไปเรื่อยๆหน้าที่เดี๋ยวผมขอหาหน้าก่อนนะอ่ะหน้าที่สามสิบนะครับหน้าที่สามสิบเนี่ยใช่ไหมข้างล่างอ่ะหน้าที่สามสิบก็จะเขียนว่า จุดแข็งของเราคืออะไรอ่ะจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับ เราข้ามแบบฝึกหัดตรงนี้ได้ไหมคำตอบคือข้ามได้เราไม่ต้องทำก็ได้นะครับไปนั่งเขียนหลักการบันทึกหลักการของตัวเองเลยหรือว่าจะใช้คู่กับเล่มสีดำเล่มใหญ่นะครับในการ list หลักการที่ตรงกับที่เราต้องใช้ในเล่มดำเนี่ยลงมาใส่เล่มแดงเพื่อที่ว่าเราจะเอาไอ้เล่มแดงเนี่ยพกไปอ่านพกไปแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราสามารถประเมินตัวเองได้อย่างเช่นในหน้าสามสิบเนี่ย เราบอกได้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรจุดอ่อนเราคืออะไรอันเนี้ยจะง่ายขึ้นในการ คิดต่อในอนาคตว่าเฮ้ยฉันจะพัฒนาจุดแข็งฉันยังไงฉันจะปิดจุดอ่อนปิดความเสี่ยงของฉันได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับเขียนไปเลยสามอย่างห้าอย่างซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่าหน้านี้ encourage นะครับแนะนำให้ทำมากในหน้าที่สามสิบถ้าใครไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนอ่าหนังสือเล่มนี้ให้เริ่มทำที่หน้าสามสิบก่อนก็ได้นะครับนั่งคิดดูว่ามีอะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้ข้ามไปดูหน้าที่ส่วนที่สองนะครับไปดูเรื่องค่านิยมนะทำไมค่านิยมถึงเป็นเรื่องสำคัญ อ่าเพราะว่า คนเราแต่ละคนเนี่ยมันมีค่านิยม ต่างกันมีทั้งคนที่ ค่านิยม ในการ ใช้สมมติว่าเอาค่านิยมในการเดินทางละกันบางคนชอบใช้ transportation อ่า public transportation ชอบการใช้รถเมล์ชอบการใช้รถไฟฟ้าอันนั้นก็เป็นค่านิยมอย่างหนึ่ง คนบางคนมีค่านิยมที่สูงขึ้นอ่าอาจจะเป็นการ ใช้รถส่วนตัว บางคนค่านิยมสูงกว่านั้นอีกบอกว่าฉันอยากปั่นจักรยานเพื่อเป็นการลดภาระให้สิ่งแวดล้อมอ่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นค่านิยมของของแต่ละคนเราก็ต้องไปหาว่าค่านิยมของเราเนี่ยมันคืออะไรแล้วค่านิยมเฉลี่ยของ เอ่อคนในสังคมเนี่ยมันประมาณไหนซึ่งถ้าเราเข้าใจค่านิยมของค่าเฉลี่ยเนี่ย แปลว่าเราก็สามารถเข้าใจคนอื่นๆที่อยู่ในสังคมได้ด้วยนะครับ ไอ้ตรงค่านิยมนี้อยู่หน้าที่สามสิบสี่นะครับแต่ว่าแบบฝึกหัดที่อยากให้ลองทำเนี่ยก็คือหน้าที่สามสิบห้า ค่านิยมไหนสำคัญที่สุดสามอย่าง อ่าเป็นที่ชื่นชอบเป็นคนดี สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆช่วยเหลือผู้อื่นเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆสร้างผลกระทบให้โลกใบนี้บรรลุเป้าหมายในสายอาชีพใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบรรลุความสำเร็จทางการเงินเข้าใจโลกอ่ะเนี่ย <coughs> ตรงนี้ให้เราเลือกมาสามอย่างก็ติ๊กถูกไปนั่นน่ะนะครับหรือ ถ้าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในนี้เราสามารถเขียนเพิ่มข้างล่างนะครับแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ก็ได้ อ่าสามอย่างนี้จะเป็นค่านิยมหลัก ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเลือกเป็นที่ชื่นชอบเป็นคนดีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ไม่ได้แปลว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเราไม่ชอบเลยหรือการบรรลุความสำเร็จทางการเงินเนี่ยเราจะไม่อยากได้เลย มันคือ <coughs> เป้าหมายรองมันเป็นค่านิยมรองลงมาเราแค่พยายามเค้นออกมาให้ได้ว่าสามอย่าง ที่เป็นค่านิยมหลักของเราที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับหลังจากหน้าสามสิบห้าก็จะเป็นหน้าสามสิบหกนะครับแล้วที่สำคัญน้อยสำคัญน้อยที่สุดไม่ได้แปลว่าไม่สำคัญอีกเช่นกันนะครับสำคัญน้อยก็หมายความว่า เรื่องพวกนี้เราพัฒนาทีหลังได้เราใช้เวลาระยะยาวในการจัดการกับมันได้นะครับ เลือกมาสามอย่างเหมือนกันอันนี้คือในหน้าที่สามสิบหก งั้นตอนเนี้ยสิ่งที่ควรทำก็คือหน้าสามสิบ สามสิบห้าแล้วก็สามสิบหกนะครับ อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ <coughs> จากนั้นเราก็จะมี หน้าที่ สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าเนี่ยก็จะมาเขียนตรงนี้อีกนิดนึงว่าค่านิยมเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรแล้วการปฏิบัติตัวเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ หน้าที่สามสิบเก้าเนี่ยบางคน ไม่มีหลักการในชีวิตใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอ่าไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆอ่าทุกครั้งที่เกิดปัญหาใหม่ก็จะนึกถึงวิธีในการแก้ปัญหา อ่าใหม่ทุกครั้ง ถ้าสมมุติว่าในหน้าที่สามสิบเก้าเนี่ยเราเป็นคนแบบนั้นนะครับเรา เขียนไปเลยก็ได้ว่าเรายังไม่มีหลักการ แต่ถ้าเรามีหลักการในการแก้ปัญหาอย่างเช่น เรารู้แล้ว เงินเดือนออกมาเดือนนี้ สิ้นเดือนเนี่ย เงินน่าจะหมดแน่ถ้าเราไม่ทำ budget อ่ะวิธีการแก้ปัญหา ใช้เงินเกินตัวเนี่ยคืออะไรอ่ะเราก็อาจจะเขียนตรงนี้ไปก็ได้ว่าข้อที่หนึ่ง หลักการในการแก้ปัญหาใช้เงินเกินตัวคือหนึ่ง แก้ด้วยการทำ budget สองแก้ด้วยการ save ก่อนเก็บออมก่อนแล้วค่อยใช้จ่ายสามแก้ด้วยได้ด้วยการตั้งสติในการซื้อของออนไลน์อะไรแบบนี้นี่เป็นหลักการเหมือนกันเราสามารถเขียนลงมาตรงนี้ได้นะครับ แต่ไม่ได้สำคัญอะไรมากอยากลองทำก็ดีไม่ทำก็ไม่ว่ากันนะครับ อ่าแล้วหน้าที่สี่สิบหน้าที่สี่สิบก็ จะเป็นเรื่องของการเปิดใจเรียนรู้นะครับว่าอะไรเนี่ย ที่สามารถทำให้เป็น สิ่งหลักในการเรียนรู้หลักการใหม่ๆได้นะครับก็อันนี้ก็เลือกเอาว่าเอออะไรที่เป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ยพยายามสร้างหลักการขึ้นมา หน้าที่สี่สิบหน้าที่สี่สิบเอ็ดอ่ะ ลองเขียนดูนะครับก็จบแบบฝึกหัดที่หนึ่งอ่ะ part แรกเคลียร์นะครับ แบบฝึกหัดที่สองเนี่ย หนังสือเล่มนี้มี อ่าตรงนี้ <coughs> ในหน้าที่สี่สิบหกนะครับแบบฝึกหัดที่สองเนี่ยหน้าที่สี่สิบหกเนี่ยจะเริ่มสำคัญแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไร อันนี้ตัวอย่างของเรดาริโอก็คือในปีหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยทำการลงทุนครั้งหนึ่งแย่มากจนทำให้เจ๊งไปเลยอ่าแล้วก็ต้องทำให้คนที่ Bridgewater เนี่ยตกงานนะครับต้องยืมเงิน สี่พัน ดอลลาร์จากคุณพ่อเนี่ยมาเป็นค่าใช้จ่ายชั่วคราวนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น นี่เราจำ template นี้ไว้นะ เป็นเหตุการณ์หนึ่งในนั้นประเภทไหนหมายความว่า อ่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำๆเนี่ยจากสาเหตุอะไรเรดาริโอก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่มั่นใจมากเกินไปและเผลอ อ่าคิดไปว่าตัวเองเนี่ยเก่งแต่ผลเนี่ยออกมาเราอะคิดผิดเราเดิมพันไปเยอะกว่าที่ตัวเองคิดถูก แล้วก็เลยเจ๊งนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็คือเกิดจากการที่มั่นใจมากเกินไป หลักการอะไรที่เรดาริโอเอามาแก้เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีหลักการ ไม่มีหลักการในการแก้ปัญหา นะครับแล้วก็พิจารณาแง่มุมต่างๆก็จะเห็นว่าความเสี่ยงและผลตอบแทนเนี่ยมีแนวโน้มจะไปด้วยกันการเดิมพันครั้งใหญ่ทำให้ เกิดมาจากความมั่นใจมากเกินไปจนล้างกำไรทั้งหมดที่ได้จากการเดิมพันครั้งอื่นๆอ่าผมคิดไปว่าหากอยากมีชีวิตที่ดีผมจำเป็นต้องเดินข้ามป่าที่อันตรายเลือกที่ เราอะสามารถเลือกที่จะอยู่ปลอดภัยแบบเดิมได้นะแต่ว่าเขาไม่ทำอ่าเขาเลือกที่จะเสี่ยงข้ามป่าไป แต่ว่าเจ๊งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็มีหลักการใหม่ที่ได้คืออะไร ซึ่งไอ้หลักการใหม่ที่ได้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องนั่งคิดใช่ไหมอ่างั้นเรย์ ดาลิโอก็เลยบอกว่าเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ย อ่า ก็คือหนึ่งต้องหาแนวคิดที่ดีที่สุดจากคนฉลาดที่สุดที่ตัวเองรู้จัก ซึ่งไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่เราคิดให้เขามาแย้งนะครับ แล้วก็สองคือกระจายความเสี่ยงให้มากพอ อ่า เราก็จะได้แล้ว template นะครับ template ในการสร้างหลักการของตัวเองเนี่ยอยู่ใน part ที่สองก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น เป็นเหตุการณ์แบบไหนที่เกิดซ้ำๆ หลักการที่เอามาปรับใช้ตอนนี้มีไหม อ่า ปัญหาเนี่ยแง่มุมต่างๆเกิดจากอะไร แล้วก็สุดท้ายนะครับ หลักการใหม่ที่ได้ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ในชีวิตแต่ละคนมันเกิดไม่เหมือนกัน ดังนั้นไอ้ part ที่เป็นตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป ตรงที่เป็นหน้าว่างนะครับ เราสามารถใช้ template เนี่ยเพื่อจัดการแล้วก็สร้างหลักการใหม่ในการแก้ปัญหาของเราได้ นี่คือแก่นหลักของหนังสือเล่มนี้ แก่นหลักของหนังสือเล่มนี้คือการใช้ template ของ part ที่สองตรงเนี้ยในการจัดการสร้างหลักการใหม่ของตัวเองนะครับ อ่า part ที่สองก็ อ่า นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร เหตุการณ์หนึ่งในนั้นประเภทไหน เคยเกิดซ้ำแล้วหรือเปล่า มีหลักการที่เอามาแก้หรือเปล่า พิจารณาแง่มุมต่างๆของปัญหาซิ แล้วก็เขียนหลักการใหม่ที่ได้ลงไปนะครับ อ่า ในตลอดช่วงของบันทึกในหนังสือเล่มนี้ครับ มันจะมีหน้าว่างๆแบบนี้ อ่า มันจะมีหน้าว่างๆ ไอ้หน้าว่างๆเหล่านี้เราสามารถ อ่า เขียนลงไปได้นะ ว่าปัญหาที่เรามีอาจจะเป็นปัญหาที่ทำงาน ปัญหาในชีวิต อ่า ปัญหาเรื่องการลงทุนเป็นอะไรบ้าง แล้วก็เขียนใส่เข้าไปได้นะครับ อ่า ต่อมา แบบฝึกหัดที่สามนะครับ ฝึกกระบวนการห้าขั้นตอนให้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต โอ้ ใครแปลเนี่ย โห สวยงามเหลือเกิน อ่า กระบวนการห้าขั้นตอนนะครับ ห้าขั้นตอนเนี่ย เป็นกระบวนการเดียวกับหนังสือเล่ม Principle for Success ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากประสบความสำเร็จนะครับ ต้องมีเป้าหมาย อ่า พอมีเป้าหมายเสร็จ เกิดปัญหาอะไรบ้างในการไปถึงเป้าหมายนั้น ลองวินิจฉัยปัญหาดูซิว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ลงมือทำ ห้า ขั้นนี้ นี่คือแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดที่สามนะครับ ก็คือพยายามฝึกใช้ ห้า ขั้นนี้ เทมเพลต ห้า ขั้นนี้ เขียนออกมาว่า วงจรวิวัฒนาการ ห้า ขั้นตอนของเราเนี่ย มีเป้าหมายแล้วสะดุดเกิดปัญหา วินิจฉัยปัญหานั้นซิ ออกแบบวิธีแก้แล้วลงมือทำ แล้วก็ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครดูหน้าปกนะครับ หน้าปกเนี่ย เราตัดสินใจใช้รูปนี้ อ่า เป็นรูปหน้าปก อ่า แล้วถ้าเปิดเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเห็นรูปนี้เป็นแผ่นรองเห็นไหม รูปที่เป็นแผ่นรองแผ่นนี้ครับ มันคือรูปเดียวกันกับวงจรวิวัฒนาการ ห้า ขั้นตอน แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำ ก็คือชีวิตเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ แล้วก็จะมีหัวลูกศรเนี่ยชี้เอาไว้ให้เห็นด้วยว่าต้องทำอะไรบ้างครับ อย่าลืม ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ อ่าโอเค ใน ห้า ขั้นตอนเนี้ย เราก็ต้องมาประเมินอ่าในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะครับ เราก็ต้องมาประเมินเลือกเป้าหมายอ่าว่าเป้าหมายเราอะชัดเจนขนาดไหน สมมุติว่าตั้งเป้าหมายเป้าหนึ่งอยากจะบรรลุความสำเร็จทางด้านการเงินอ่ามี passive income ใช้ตลอดชีวิตอ่าเป้าหมายเราชัดเจนขนาดไหน เราคิดว่าเราตั้งเป้าหมายได้ดีขนาดไหนอ่าในปัจจุบันเนี่ย เราคิดว่าเป้าหมายเนี่ยมันแย่มาก มันดีมาก หรือว่ามันแค่ปานกลาง อ่าปกติแล้วเวลาคนเราประเมินอะไรก็แล้ว แต่เรามักจะประเมินตัวเองเนี่ยสูงเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราประเมินทุกอย่างเราตั้งเป้าหมายดีมากตลอดเราออกแบบทุกอย่างดีมากตลอดเราออกแบบวิธีการแก้ปัญหาได้ดีมากตลอดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นวิธีการคิดที่ ตึงไปหน่อย ตึงหมายความว่าไม่มีรูมให้พัฒนาแหละ งั้นวิธีการประเมินตัวเองเราควรจะประเมินให้ ต่ำกว่าความเป็นจริงนิดนึง การตั้งเป้าหมายว่าฉันจะบรรลุ เป้าหมายทางบรรลุ ความสำเร็จทางการเงิน อาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่แย่มากก็ได้ เพราะมันไม่มีรายละเอียดอะไร นี่พอเข้าใจใช่ไหม เราก็ลองคิดดูว่าเออเราใส่รายละเอียดมากพอหรือยัง ถ้าใส่รายละเอียดมากพอแล้วเราอาจจะบอกว่าเอ้ยอยู่ระดับปานกลางก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีมีรายละเอียด เรามีแผนการไปแล้วเราอาจจะตั้งได้ระดับดีหรืออาจจะดีมาก ตรงนี้เราก็สามารถใช้เทมเพลตนี้ในการ พิจารณาตัวเองได้ ประเมินตัวเองได้ ระดับความมั่นใจ สังเกตไหมว่ามันจะถามว่าตั้งเป้าหมายได้ดีขนาดไหนก่อน แล้วมันจะถามอีกว่ามั่นใจเหรอ มั่นใจมากไหม ไม่มั่นใจเลยหรือมั่นใจปานกลาง ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราพอมองเห็นแล้วว่า เอ้ย ตอนนี้เราประเมินตัวเองได้ประมาณไหนนะครับ อ่า เราอธิบายเป้าหมายได้ไหม แล้วขั้นที่สองคือ อ่า ปัญหาคืออะไร ระบุปัญหาลงไป ทั้งห้าขั้นตอนนะครับ จะมีการประเมิน อ่า ประเมินตัวเองแบบเนี้ยอยู่ตลอดทาง ลองใช้เทมเพลตนี้ดูในการตั้งเป้าหมายถัดไปนะครับ อันนี้คือส่วนที่สาม แต่ส่วนที่สามเนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบทำก็ได้ งั้นถ้าแนะนำให้รีบทำในเล่มนี้นะ ก็คือช่วง part ที่สองนะครับ อ่า หน้าที่สามสิบใช่ไหม สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเก้า พวกนี้ให้รีบทำซะ ตรงนี้อาจจะพักไว้ก่อนก็ได้ แล้ว <coughs> ไปดู part ที่สี่ part ที่สี่ อันนี้จะยาวนิดนึงนะ part ที่สี่นะครับ เรียนรู้วิธีเอาชนะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสองประการอ่าและใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดให้มากที่สุดนะครับ อ่าอุปสรรคสองประการ แล้วก็ เรียนรู้ในการผิดพลาดเนี่ยก็คือ เราต้องรู้จักอัตตาหรือว่าอีโก้ของตัวเอง แล้วก็รู้จักจุดบอดของตัวเอง อีโก้กับจุดบอดของเราเนี่ย เราพอรู้ไหมว่าเรามีอีโก้ในเรื่องไหน เรามีจุดบอดในเรื่องไหน เราสามารถปิดความเสี่ยงที่เราจะทำพลาดได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินตัวเองอีกว่าเราทำยังไงนะครับให้ให้ลดอีโก้ระดับอีโก้ตัวเองลงมา แล้วก็ประเมินตัวเองเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ขอไปข้ามไปเร็วๆนิดนึงนะ อ่าจริงๆมันเยอะนะครับหนังสือเล่มนี้มันมันเยอะมากมันเยอะตรงที่ อ่ามันมีแบบฝึกหัดให้เราทำเป็นสิบ สิบชุดนะ แบบฝึกหัดย่อยๆเนี่ยมีให้ประเมินตัวเองเป็นสิบ สิบชุดถ้าตั้งใจทำจริงๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาอยู่แต่ถ้าจะอ่านแค่หลักการเฉยๆอ่านแค่วิธีการแก้ปัญหาเฉยๆเนี่ยเราสามารถอ่านจบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ลองไปดูหน้าที่ร้อยสิบ ร้อยเท่าไหร่วะร้อยสิบสองอ่ะ บันทึกส่วนตัวของคุณเริ่มขึ้นที่นี่นะครับ ในหน้าตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีหลักการที่ ยกมาบางอันนะครับจากหนังสือ Principle เล่มดำ เอามาเขียนให้ดูว่าเนี่ยความจริงหรือพูดได้ชัดกว่านั้นก็คือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความเป็นจริงนับว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำสิ่งต่างๆให้ออกมายอดเยี่ยมเนี่ยคือหลักการอันนึงที่อยู่ในหนังสือเล่มสีดำแล้วพอเขาเขียนในนี้ในหน้ากระดาษปั๊บเราอาจจะมาคิดถึงเรื่องความเป็นจริงต่อแล้วเขียนเป็นหลักการของตัวเองด้านข้าง ในที่ว่างแถวๆนี้ก็ได้หรือจะใช้ template ห้าประการ template ห้าประการ ในบทที่สองใน part ที่สอง อ่าตอนนั้นเอามาจัดการตรงนี้ก็ได้นี่คือปัญหาอะไรปัญหาหนึ่งในนั้นแบบไหนมีหลักการในการแก้ปัญหาหรือเปล่านะครับ เนี่ยตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่เป็นต้นไปเขาจะมี template เนี่ยโผล่ขึ้นมา อีกรอบหนึ่งเห็นไหมเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสร้างหลักการอ่าข้อที่ห้านี่สำคัญมากสร้างหลักการของเราเองนะครับ นี่คือวิธีใช้หนังสือเล่มนี้ประมาณนี้นะครับตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยจะมีทั้ง ตัวเขียนที่เป็นลายมือของเรดาริโอนะครับแล้วก็เว้นเนื้อที่เอาไว้ให้ มีหน้าว่างที่เอาไว้สร้างหลักการของตัวเอง มีหลักการของเรดาริโอที่เอามาเตือนสตินะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้จริงๆอยากให้เป็นการเขียนรวมหลักการรวมแนวคิดรวมวิธีคิด ที่สำคัญสำคัญนะครับ เอาไว้ในเล่ม My Principle เสร็จแล้ว My Principle เนี่ยก็จะกลายเป็นอาวุธอันนึง ที่เราสามารถหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าเมื่อไหร่ก็ได้เอามาเปิดดูดิเฮ้ยเคยเจอปัญหาแบบนี้เราแก้แบบไหนดีวะหรือปัญหานี้เป็นปัญหาใหม่อะเราจะแก้ยังไงดีในอนาคตเรามานั่งพิจารณาดูซิ ปกติแล้วเนี่ย เราอาจจะใช้เวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียอาจจะใช้เวลาในการดู YouTube แล้วเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ในการดูวิดีโอ productivity หรือว่าวิดีโออะไรทั้งหลายฟังพอดแคสต์เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์แต่ผมคิดว่าวิธีการ ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า คือการใช้เวลาเพื่อพิจารณาตัวเอง ถ้าเรามีเวลา ว่างนั่งคิดนั่งเขียนกับตัวเอง มีเวลาพิจารณาตัวเอง เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราจะสามารถจัดการเรื่องของตัวเราเองเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น นั้นหนังสือเล่มเนี้ยอยากให้ใช้เวลาค่อยๆละเมียดละไมอยู่กับมัน แล้วก็จดบันทึกสิ่งที่สำคัญสำคัญในชีวิตลงไปนะครับ ในอนาคตเราอาจจะส่งต่อเล่มนี้ให้ลูกให้หลานให้คนอื่นๆที่เรา เป็นห่วง หรือว่าเราจะแลก หนังสือเล่มนี้ของเรากับเพื่อนเพื่อมาอ่านกันว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมีค่านิยมมีหลักการมีความเชื่อแบบไหน เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นได้นะครับ ถือว่าเป็น scorecard อันนึงละกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของบันทึกนะ ให้เราเขียนหลักการลงไป ต่อมาก็จะมีแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ แบบฝึกหัดที่ห้า แบบฝึกหัดที่ห้า มาดูสิ นี่ แบบฝึกหัดที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่อง Life Arc นะครับ เข้าใจว่าตัวคุณและคนที่คุณรักอยู่ที่ตรงไหนในการเดินทางแห่งชีวิตอ่ะจริงๆแบบฝึกหัดเนี้ยดี ดีตรงไหน ดีตรงที่ มันจะมีตัวกราฟ Life Arc แบบนี้ อ่า อืม มีอันรวมไหมอ่ะ Life Arc แบบนี้ หน้าที่ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ ศูนย์ ขวบ ไปถึงช่วงอายุ แปดสิบ เนี่ย ตอนเนี้ยเรามาถึงตรงไหนละ อันไหนที่เราได้ทำมาแล้วผ่านมาแล้วเราอาจจะติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูกเอาไว้ เราจะได้รู้แล้วว่าเราอยู่ในช่วงไหนของชีวิต เรากำลังจะทำอะไร แล้วในอนาคตเนี่ย จำคำว่าค่านิยมได้ไหม ค่านิยมของคนส่วนใหญ่เกิดอะไรขึ้น เนี่ยคือค่าเฉลี่ยของค่านิยมคนส่วนใหญ่ นี่คือค่าเฉลี่ยของค่านิยมคนส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่เราไม่จำเป็นต้องเกิดทุกเหตุการณ์แบบเขาก็ได้ เราเกิดบางเหตุการณ์ก็ได้ เราอาจจะมีอะไรพิเศษก็ได้ เราสามารถเขียนบันทึกพิเศษเอาไว้ข้างหลังตรงนี้ได้ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่อายุประมาณเท่านี้ละ เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตด้วยนะ อ่า เป็นบันทึกที่เอาไว้ใช้ได้ในระยะยาวนะครับ อันนี้คือสำหรับตัวเราเอง แล้วจะมีอาร์คแบบนี้อีกอันนึงสำหรับคนที่เราห่วงใย สำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูก หรืออาจจะเป็น คนที่เรารักคนอื่น นะครับ อย่างเช่น ภรรยาอย่างเงี้ยว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาไหนของอาร์คนี้ เราก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือจะให้เขาทำก็ได้นะครับ พอ ทำแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสามระยะเห็นไหมอาร์คที่หนึ่งอาร์คที่สองแล้วก็อาร์คที่สาม อาร์คที่หนึ่งคือตั้งแต่ช่วงเกิดถึงเริ่มเข้าทำงาน อันนี้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ทำงานถึงเกษียณ ต่อจากนั้นก็เป็นช่วงสูงอายุเกษียณถึง เสียชีวิตนะครับ อายุประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วแต่ว่าใครจะอายุยืนมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นการเขียนให้ดูว่าระยะที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แนะนำให้ทำ แบบฝึกหัดนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ห้านี้ อ่า โอเค การควบคุมตัวเองจนประสบความสำเร็จคืออะไร อันนี้ก็ไปลองอ่านดูได้นะครับ แนะนำให้ไปลองทำแบบฝึกหัดที่ ห้า ดู เพราะฉะนั้นวิธีการใช้หนังสือ Principle Your Guided Journal เนี่ย จริงๆ ไม่ใช่แค่หน้ากระดาษเปล่าๆ แล้วเอามาเขียน ว่าวันนี้ฉันคิดอะไร สะท้อนความคิดของตัวเองว่าวันนี้ฉันได้ทำอะไรลงไปบ้าง มันไม่ใช่เรื่องประมาณนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของการพยายาม พบปัญหาออกแบบการแก้ปัญหา เขียนหลักการแก้ปัญหาลงไปนะครับ แนะนำให้ทำเรื่องการประเมินตัวเอง จุดแข็งจุดอ่อน ค่านิยมของตัวเอง ลองดูค่านิยมของสังคม ค่าเฉลี่ยดูซิ แล้ว ข้ามไปทำเรื่อง บทที่สาม บทที่สามหรือบทที่สอง บทที่สอง ให้ข้ามไปทำบทที่สอง บทที่สองที่เป็นเรื่องของการพิจารณาปัญหาว่า เอ้ย นี่เป็นปัญหาที่ฉันเคยเจอหรือเปล่า มีหลักการอะไรใหม่ แล้ว ไปทำอันที่ห้าก็ได้นะครับ ห้านี่จะกระโดดไปก่อนหรือทำหลังก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ อันที่ห้าเนี่ยก็คือไปทำตัว Life Arc ก่อนได้นะครับ อ่า โอเค วิธีการใช้หนังสือ Principle เล่มแดงหรือว่า My Principle ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ใครมีปัญหา ตรงไหนก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใน Facebook ถามมาใน Facebook Work Life Principle ก็ได้นะครับ ซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่รักก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นของขวัญเรียนจบก็ดี เป็นของขวัญสำหรับการเริ่มต้นทำงานก็ดีนะครับ หนังสือเล่มนี้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็น scorecard หรือว่าเป็นบันทึก ที่เป็นสูตรสำเร็จในการ สูตรในการประสบความสำเร็จของแต่ละคน เราอาจจะเอาไปแลกอ่านกับคนอื่นก็ได้นะครับ ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ
ก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอฝาก ดับเบิลยู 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 ดอท investing ดอท เอ เอ็น ดอท ที เอช ร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนและผู้ที่ต้องการลับคมความรู้ไว้ด้วยนะครับ โดยใน ดับเบิลยู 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 Investing นี้เราจะรวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของนักลงทุนไว้ในที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการหนังสือหุ้นสายพื้นฐาน หนังสือหุ้นสายเทคนิค หนังสือแนวจิตวิทยา Mindset การพัฒนาตนเอง เราได้รวบรวมไว้ให้ทุกท่านที่นี่แล้ว เพื่อ empowerment สังคมการลงทุนที่ดีต่อไป สำหรับหัวข้อในตอนนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ยาวหน่อย แต่ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจนะครับ ไว้เจอกันตอนต่อไป Stay healthy Stay wealthy โชคดี รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ